ไปแล้วนะครับ ครูแมนลงไปนำทีม
เสียงไม่เบียววี่
อาจารย์ภักดีนะครับอาจารย์ภักดีจะลงไปหรือเปล่า
ฮะ
ขอเชิญครูภักดีลงไปนำทีมมต้นเลยนะครับ
ภักดี ภักดี
คุณครูงามสารพันจะลงไปหรือเปล่าครับ
ภักดี
นั่งชันทีกันอยู่ครับ
มือสั่นเลยภักดี
ถ้าสมมติไม่ลง ทุกทุกสีได้ยินทั่วกันนะครับว่าเราจะไม่ให้กินข้าวนะครับ ถ้าคุณครูไม่ชักไม่กินข้าวนะครับ
ความเสียสละ ความเสียสละของครูนะครับ ลองดูสิ
คุณครูป้าต้อมเชิญด้วยนะครับคุณครูป้าต้อม
ถ้าครูไม่ลงเด็กประท้วง
ไม่ต้อง
ถ้าคุณครูป้าต้อมไม่ลงในชักเยอะเราก็ไม่เด็กกินข้าวนะครับ
สปิริตสูงสปิริตสูง
คุณครูป้าต้อมอยู่มต้นมปลายครับ เด็กนักเรียนเป็นกำลังใจอย่างยิ่งให้กับสำหรับคุณครูป้าต้อม
ในภักดีอะภักดีอยู่ไหน
ถ้าทีมไหนชักแพ้นะครับเรามีให้สองท่าน
ภักดี
ไหนมอต้นกี่คนแล้วมอปลายไม่มีเลยเหรอ
ภักดี
มปลายครูเมนลงไปนำทีมนะครับ
เอามอปลายเต็มหมดมอต้นไม่มีเลยแต่ยังไม่สู้
มปลาย
มอต้น
มปลาย
ปะเปิ้ล ปะเปิ้ลปะเปิ้ล เอ็น เอ็ม เอ็ม
อาจารย์ครับ
อาจารย์มาแล้วครับจากฝั่งนู้นครับ
มปลายมีแต่อาจารย์ทรงพลกับครูแมนก็โอเคแล้วครับ
อีกฝากฝั่งของสนามนะครับอาจารย์กำลังเดินมาครับ
พี่พี่นึกฉายาไว้
มาแล้วครับมอต้น
เจ
ฝั่งนี้หายเดินคุณครูจากสนามสีฟ้าค่ะนำทีมโดยคุณครูประทีปค่ะ
เจเปิลเอ็นเอ็มเอ็ม เจเปิลเอ็นเอ็มเอ็ม
ฝั่งฝั่งกันนอกวงเลยนะสีฟ้า ฟังกันแบบอาเซียนเลยครับ
มาเป็นบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปเลยครับ
โอ้ยอ้าวมอปลายลงให้มากขึ้นลงให้มากขึ้น
อ๋อ
ลงให้มากขึ้น
อะไรนะ
คุณครูป้าต้อมอยู่ฝั่งมปลายอยู่มต้นครับคุณครูป้าต้อม
เดี๋ยวฝั่งไหนชนะอยู่ฝั่งนั้นแหละ เขาเรียกว่า
อาจารย์
ทำไมมาอยู่ตรงนี้ทำไมไม่ลงไปแข่งวะ
เขาเรียกว่าอยู่เป็นนะ
อาจารย์ฝรั่งนะครับอาจารย์ลุกอาจารย์บีนนะครับ
พักดีอะ พักดีอะ ทำไมพักดีไม่ลงไป
วันนี้
ดูนะครับ
อะพักดีอะ
รวมอาจารย์
ว่ามีใครลงไปกี่คน
ด้วย
ที่ชื่อลุกอะต้องอยู่ฝ่ายนี้
ได้ข่าวว่ากินนิวเทน
เราไม่นับจำนวนคนเรา
นิวทรีไลท์แอมเวย์เยอะไม่ใช่เหรอน่าจะแข็งแรง
ไม่ลงมาแพ้แน่มอต้น มอต้นมีจำนวนน้อยมาก
ทีมไหน
เอามอปลายพร้อมแล้ว
พักดีพักดี
คุณครูมอต้นหายไปไหนหมด
พักดีพักดีพักดี
คุณครู
อาจารย์
คุณครูมอปลายโบกมือหน่อยค่ะ เราไม่นับจำนวนคนครับเรายกมอ
เฮ้ยวางหน่อยวางฝากฝากหน่อยฝากหน่อย
เรายก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่กล้องกล้องฝากหน่อย
ถ้าไม่ลงแพ้ครับ
โอเคขอบใจ
อาจารย์ทรงพลลงไปแล้วครับอาจารย์ทรงพลโบกมือหน่อยครับ
โอ้
อยู่ทางมปลายครับชนะขาดนะครับเห็นอาจารย์ทรงพลคนเดียว
พักดีพักดี
มอต้น
การตัดสินผลการ
พักดี
น้อย
แข่งขัน
พักดีพัก
มาก ท่านรอง
มอต้นนี่แพ้แน่เลยนะครับ
วันนี้ท่านรองอยู่ครบทั้งสี่รองกรุณาเช็คชื่อด้วยค่ะ ท่านรองชาญณรงค์ฝ่ายวิชาการกรุณาเช็คชื่อด้วยค่ะ มีคุณครูหลายคนหายไปอย่างยิ่งคุณครูมอต้น
เอา จะถ่ายครูจะทำร้ายครูกัน
ขอกำลังคุณครูมอต้นด้วยค่ะ
คุณครูมอต้นสองท่านนั่งอยู่ข้างบนนะครับ
ถ้าครูไม่ให้เก็บผมเยอะๆถ้าครูไม่ให้ผมลงม
คุณครูป้าต้อมครับมาพาลงมาด้วยครับ
สี่ผมจะเอาคลิปนี้ลงยูทูบ
คุณครูงามสนามพันเองนะครับ
เดี๋ยวให้ท่านรองผู้อำนวยการมาพาเลยครับ
กลัวเราครับไม่ลง
พักดีพัก
อาจารย์นริยานะครับจะลงนำไปเลยนะครับ ทีมไหนแพ้เรามีให้สองขั้นนะครับพิจารณากับไล่ออกอย่างเดียวเลยครับ
ขอยอมออกเองดีกว่า
ครูแหม่มอยู่ทางม.ปลายนะครับ
นี่อาจารย์พระสิทธิ์เลี่ยมเลี่ยมอยู่นี่มอต้นไม่ยอมไปอยู่นี่ เดินตาม
อาจารย์นาราทิพย์ครับอยู่ม.ต้นหรือม.ปลายครับอาจารย์นาราทิพย์
อาจารย์พระสิทธิ์บอกว่าตัดสินเราไม่ต้องการผู้ตัดสินต้องการผู้เล่น
เย่พระสิทธิ์อาจารย์พระสิทธิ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 ์พัชระ
และตอนนี้นักกีฬาทุกคณะสีเตรียมตัวนะคะ
พระสิทธิ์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 พัชระ
เราจะแข่งขันในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที นักกีฬาทุกคณะสีในรายการที่หนึ่งศูนย์เก้ารายงานตัวเวลา สิบสองนาฬิกานะคะ ขณะนี้ฝ่ายทะเบียนกำลังรับรายงานตัวแล้วนะคะ เอาพร้อมยังโอ้โหมอต้นน่าสงสารมากเลย
ครูตั๊กครับครูตั๊กครูตั๊กครูตั๊กครับพี่โบกมือหน่อยครับ
มอต้นน่าสงสาร
เย้
ครูอยู่ทางม.ปลายนะครับครูอยู่ม.ปลายนะครับ อย่าคิดช่วยม.ต้นนะครับม.ต้นนะครู
เดี๋ยวนะครับในการ
อ๋อ
ชักเย่อและความยาวของเชือกต้องเท่ากันทั้งสองฝั่ง รู้สึกมอปลายเอาเชือกไปเยอะหรือเปล่า ครูเยอะเอาเชือกไปเยอะหรือเปล่า เราจะแข่งขันอย่างมีสปิริตคือมีแค่ไหนก็แข่งแค่นั้น
โอ้โห
อ้าวช่วยไม่ได้อยากไม่มาสามัคคีกัน
คุณครู
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ข้าวนักเรียนครับ
อ่า
อาจารย์ครับนักเรียนประท้วงว่าลงไปช่วยได้หรือเปล่าครับ
นักเรียนเป็นอาจารย์
ขอนักเรียนช่วยได้ไหมครับ
นักเรียนเป็นอาจารย์หรือเปล่าครับ
เริ่มแข่งแล้วครับ เดี๋ยวครับครูหมอต้นอย่าเพิ่งดึงครับยังไม่ดึงครับอาจารย์ชัดชัย
ให้ครูมอต้นดึงเถอะ
ก็นำโดยครูประทีปค่ะและมอต้นก็
แค่นี้ก็ไม่มีกำลังแล้ว
ไม่ต้องดูครับ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับโอ้
ไปกับลูกพูดแล้วครับไปกับลูกพูดแล้วครับ
ครูแมนยังไม่ทัน
ดูอาจารย์ทรงพลโอ้อาจารย์ทรงพลไม่ได้ชักเยอะนะครับเขาเรียกว่าสาวเชือกครับ
พักดีอยู่ไหน
จางลงครับ จางลงครับอาจารย์เจ
พักดีอยู่ไหน
อาจารย์ทรงพลแค่สาวเชือกก็ชนะแล้วครับอาจารย์
พูดไปเลยครับเปลี่ยนสายน้ำครับ
ผมว่ามอต้น
เปลี่ยนสายน้ำ
ใช้แอมเวย์บ่อยไม่ใช่เหรอ
มีข้อหลุดกันมากนะครับน่ะ
น่าจะแข็งแรงหายไปไหนล่ะ
คุณครูมอต้นแพ้ไปหนึ่งครั้งนะครับอาจารย์ยังลงเพิ่มได้ไหมครับ
ได้ครับหมอต้นมาเลยอาจารย์ภักดียืนล้วงเป้าอยู่เชิญครับอาจารย์ล้วงกระเป๋าอยู่
เย่ อ๋อ
อาจารย์ภักดีครับ
พักดี
นักเรียนครับนักเรียนดูคุณครูเป็นตัวอย่างคุณครูมีสปิริตมากเลยครับจำนวนไม่เท่ากันเราก็แข่งได้ แก่ก็ลงครับอาจารย์รัญเยียบอกว่าแก่ก็ลง ถ้ามอปลายไม่รังเกียจไปช่วยมอต้นบ้างก็ได้นะครับ ครับอาจารย์ต้องช่วยเองมอต้นทำตัวให้เด็กหน่อย
คุณครูป้าต้อมตบมือให้ครูป้าต้อมหน่อยครับ
มาต้องลงสนามไปแล้วเรียบร้อย
ป้าต้อม เอฟซี
ลงคิดว่าจะไปแข่งกับอาจารย์ทรงพลครับ
เอฟซี ป้าต้อมเลย
อะไรขึ้น
จำนวนมอต้นมีเยอะกว่ามอปลายนะครับตอนนี้
เยี่ยมมาก ปาออเป็นกรรมการ
อาจารย์ประทีปจะไหวหรือเปล่าครับ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับโอ้
นั่นมันต้องอย่างนั้น
โอ้แล้ว
โอ้ถูสีกันมากนะครับ
โอ้โห
ถูสีกันมากจริงๆครับ
โอ้โห โอ้โห
ฝรั่งสองท่านล้มลงแล้ว
โอ้โห
อาจารย์ทรงกลมไม่ยอมจริงครับโอ้
อ้าว
อาจารย์ทรงกลม
ทำไมถึงเหลือแบบนี้
ทีมของอาจารย์อาจารย์ประทีปจะไหวหรือเปล่าครับ
กลับมากลับมากลับมา ไม่ยอมง่ายๆเลยไม่เลย
เชือกขาด
อยู่ที่ความสามัคคีจริงนะครับชักเย่อดูนะครับโอ้ ขณะนี้ก็สูสีจริงๆนะครับโอ้เชือกยังไม่เคลื่อนไหวครับไปแล้วครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ว้าว
ค่ะช่วงนี้นะคะ
ปาฏิหาริย์
ฝ่ายมอต้นค่ะ
ในสุดมอต้นก็กลับมาคืนมอปลายได้ครั้งครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งรถพยาบาลครับ
ปาฏิหาริย์
ยังจะมีครูมอต้นลงไปเพิ่มอีกไหมครับ
ภักดีอยู่ไหน
อย่าให้เสียหน้านะครับ สำหรับช่างมอต้น
มอปลายอย่าแพ้นะครับเสียหน้าก็ใหญ่เลยนะครับมอปลาย
เออ มอปลายอยู่ไหน
สลับด้านครับ
ภักดีอยู่ไหน
สีเหลืองแม้จะร้อนเท่าไหร่ก็ยังเชียร์ไม่หยุดนะครับ
ทำไมภักดีไม่ลงไปอ่ะ
มุกก็สวยพ่อขาวกว่า
หน่วยพยาบาล
ไอ้ที่ไหลปลาร้าหักตั้งแต่ต้นปีก็น่าจะหายแล้วนะภักดี
นะคะ
เดี๋ยวเราจะพานะครับคนไหนจะลงไปโรงพยาบาลในค่ายนะครับใกล้ดีฮะ
อ้าว
ป้าหญิงไหวหรือเปล่าคะป้าหญิง
ดูคุณครูเหล็กนะครับเตรียมตัวพร้อมครูเหล็กโบกมือนะครับครูเหล็ก โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ อาจารย์ทรงพลหายไปไหนนะครับอ๋อยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
เมื่อกี้ก็ยังสาวเชือกอยู่เลย
อาจารย์นาราธิปครับ
อาจารย์นาราทิพย์จะลงไปช่วยมอต้นหรือมอปลายครับอาจารย์
ลงไปไหม
อาจารย์ลงเอาขึ้นมาครับไม่ได้ลงไปนะครับ
อาจารย์ไม่ไหวนะ
เริ่มนะครับคุณครูจับเชือกครับ
เดียวตา
นักเรียนถามว่าเสมอกันได้เปล่าครับ ที่จริงเสมอนะครับรอบนี้รอบตัดสินนะครับอาจารย์ มองไม่ค่อยชัดเลยว่ามอต้นมอปลายอยู่กันทางไหนแล้วครับ
ค่ะตอนนี้
ภักดีภักดี พักพักพักภักดี
มปลายก็อยู่ทางด้านีขวาของอัฒจันทร์กลางค่ะ
ภักด
อาจารย์มอต้นสู้ไม่สู้ครับ
ภักดี
คุณครูมอปลายสู้ไม่สู้ครับ
ภักดี พัก
เหลือแต่คุณแล้วคุณครูมปลายหายไปไหนหมดครับ
พัก ภักดีไปแล้ว
พี่เจมาช่วยดิแฝงตัวเป็นผู้
คุณครูอาจารย์อำนาจครับอาจารย์อำนาจจะช่วยมปลายหรือเปล่าครับ
พี่เจมาหน้าให้
ขาดแคลนทรัพยากรเหลือเกินครับครูมปลาย
ทำไมอ่ะ พี่เพิ่ง
ครูมอต้นอ่ะ
พี่เพิ่งได้แชมป์มอเพิ่งได้แชมป์ชักเย่อมา
เหรอ
ภักดีไปแล้ว
รู้สึกว่าจะเยอะเกินไปแล้วครับคุณครูมต้นครับ ป้าต้อมไปช่วยมปลายครับป้าต้อมไปช่วยมปลายครับ
ตรงเอา
ไปมปลายแล้วครับตบมือครับป้าต้อมครับ ตกลงท่านสอนมต้นหรือมปลายครับเนี่ย
ใครอ่ะ
สอนหมดเลยครับสอนหมดเลย
ภักดีภักดีภักดีจะดูภักดี
เป่าเลยครับไปเลยครับ ดูครับตอนนี้ไปแล้วครับมอต้นหรือมอปลายครับดูครับ
ไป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 สูสีกัน
โอ้โห ข้างหลังล้มแล้วครับ
หัวต้นหัวต้นอย่าอย่าแพ้เขาอย่าแพ้เขา
แพ้ไปแล้วครับมอต้น ตกลงผลคือมอปลายชนะครับ เย้ ที่จริงแล้วคุณครูป้าต้อมอยู่ทางไหนทางนั้นชนะนะครับ
เออผู้ชายต่อไป
คุณครูท่านใดเป็นลมแล้วครับส่งโรงพยาบาลในค่ายได้เลยนะครับ เราถือว่าเป็นการแข่งเพื่อสปิริตคุณครูครับผมให้นักเรียนดูสปิริตคุณครูใช่
และภักดีมันลงรอบสุดท้าย
โอ้สีเหลืองเชียร์ดังมากเลยครับ ดังถึงอัศจรรย์กลางเลยครับ
อาจารย์เป็นลม
คณะกรรมการม้วนเชือกแกะด้วย